จามิลซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าบ้านหลังหนึ่ง เขาสั่นตัว เขาสั่น เขาสั่นกลัวไปหมด แต่ฉันว่าไม่เป็นไรที่จะปล่อยให้เขาอยู่ที่นั่นอีกสักพักหนึ่ง ในขณะที่ฉันไปหาแม่ของเขา เธอกำลังถูกจับตัวโดยใครบางคนที่ชื่อซารัม ซาริม ซาริม อาฮ่า ขอบคุณที่ไม่ยัดฉันอยู่ อ๋อ ตกใจหมด อ่า ไม่ได้โยนฉันไปไว้ตรงนู้นเหมือนคราวที่แล้ว เปิดอะไรได้ เอา ก็ไม่มีอะไรดีหว่า ตอนนั้นกี่โมงแล้ว <laughs> ห้องนอนอยู่ไหน ที่นอนอยู่ไหน ฉันรู้ตัวนี้มัน safe zone แต่ที่นอนอยู่ไหน ไงวะ นอนได้ปะ เออ มันจะเป็น safe zone จริงๆปะเนี่ย เอาน้อง ไป เราไป safe zone อึ๊บ ขอต้น ไอ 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 เดี๋ยวก่อน เอา เดี๋ยว ทำไมมันขึ้นไม่ได้ล่ะ โอเค ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครล่มสลายกับแสงริบหรี่ part ที่ สิบสี่จุดสี่ ใช่ คราวที่แล้วลืมแนะนำไปนิดนึง ช่างมาเถอะเนอะ <laughs> อุ้ย ไปหาจุด save แล้วก็ไปช่วยแม่เขา ไป ว้าว โอ้ย อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินยามเมื่อสุขสันต์ เสามั่ว โอเค มาถึงแล้วบ้านเขาอยู่แถวนี้ ซึ่ง โอ้โห ซอมเยอะไปไหนวะเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว ซาลิม ซา ลิม เราต้องคุยกัน ไปให้พ้นฉันมีอาวุธดังนั้นแกควรไสหัวออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
You have to let Ida go.
ดีกว่า นายต้องปล่อยไอไอด้ามา แกหมายถึงผู้หญิงโง่นั่นเหรอ เธอตายไปแล้ว เธอติดเชื้อ ฉันต้องฆ่าเธอ
Now, her daughter says you have antizin.
ลูกสาวของเธอบอกว่าแกมียาแอนตาซินนี่ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นหรอก มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
Salim, I'm not leaving without her.
ฉันไม่ ไปไหนโดยไม่มีเธอหรอก อ๋อเหรอ งั้นแกต้องให้ได้ปาร์ตี้หน่อยละ เอาล่ะ งั้นแกอยากได้ปาร์ตี้หน่อยไหม ฉันจะเชิญ โอ้โห อ่า ฉันเบื่อมากเลย มารีบเข้ามา ฮะ ผมจะฆ่าคุณเหรอสลิม เขาบั๊กไปแล้วครับตรงนั้น อ้าว ขอขึ้นด้วยลูกศร โอ้ยิงเหลือน้อยๆอยู่ โอ้เขาโดนแค่อันเดียวก็ไปแล้วเหรอ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปิดเลยได้ไหม คนเวิร์กช็อป อ่า ขอคนอย่างอื่นก่อนนะ อู้ขอบคุณสำหรับตังค์ พอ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 เดียวพอ อึ๊บอึ๊บ เอื้อ มันดูไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ เอ๊ะ เมื่อกี้มีเฮดมีอะไรปล้นปะ ไม่มีหรอ อ๋อพระเจ้าเขาทำอะไรกับคุณ
God, what has he done to you? Take it easy, take it easy, you're free.
ค่อยๆนะ คุณเป็นอิสระแล้ว
Yasmina, my daughter,
ยามินะลูกชาย สาวของฉันล่ะ
she went...
She's safe, she's back at the village.
เธอปลอดภัยเธอกลับไปที่ หมู่บ้านลูกชาย
Your son's still hiding at the house where you left him.
ของคุณซ่อน ตัวอยู่ใน บ้านที่คุณ บอกไว้
What am I going to do?
ฉันจะทำ อะไรต่อไปดี
We can't stay in the village.
เราไม่สามารถอยู่ในบ้านนั้นได้
Harun will throw us out again.
ฮารุนจากนั้น
Going to take your kids and go to the tower.
คุณต้องพาลูกๆของคุณ ไปที่ตึกสูง
I want you to find a doctor there named Lena.
ฉันอยากให้ คุณไปหาหมอชื่อลี
Tell her that Crane says to take care of you,
น่า บอกเธอว่าเคนบอกว่า จะ
that he'll make sure there's enough antizin for you and your daughter.
จะดูแล คุณและเขาจะดูแล ไว้จะ
You are Crane?
ให้ยาแก่พวกคุณ
Yeah, yeah, I'm Crane.
คุณชื่อเคนใช่ไหมใช่ผมเคนตอนนี้กลับไปหา
Now go back to Jamil. He's waiting for you.
จามิลเขากำลังรอคุณอยู่
Yasmina's with your sister.
<sighs> Thank you for being kind to me.
ขอบคุณที่ใจดีกับ ฉัน ฉันจะไม่มี
I didn't think there was any kindness left.
คิดว่า มีความเมตตาหลงเหลืออยู่แล้วที่นี่ โอเค เรียบร้อยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ตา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  ไปโอ้โหตรงนี้เราก็กำจัดตะเฮียนใช่ นี่ดูสิ <laughs> ศพเต็มไปหมดเลย ศพเยอะแค่ไหนมันก็ยังมาคงมาเหมือนเดิม อ่า กูคืนของให้หมอนั่นก่อน ไปดีกว่า เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตังค์จะหมดแล้ว ได้ยินเสียงเซอร์ราวไหม ยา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  โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้น มันจะมีคนปีนขึ้นมาไหม จบ ก็ไม่เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันจะเยอะไปไหน พี่กลัวไม่ได้ออกจากเมืองเหรอครับ อ๋ออ๋อน่าจะตรงนู้น อ๋อ จิงโจ้มาแล้วจ้า เจอแล้ว อ้ายแล้วมันก็ระเบิดเพื่อ โอเค เราจะไปที่รถดำคันนั้น งั้นไปละ ลองเสี่ยงดู เอ็กซ์คะโอ้โห กูว่า
Oh, crap.
อกเวนเอ้ย
No, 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 no! Damn it!
ไม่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 ให้ตายสิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
How important are your photos?
พวกรูปของคุณสำคัญอ่ะ คุณสามารถโต้แย้งกับคำพูดของฉัน แต่สภาพเหล่านั้นพิสูจน์ได้ทุกอย่าง
Yeah, I'm sure they do.
ใช่ ฉันแน่ใจว่าพวกมันทำได้ แป๊บนึงนะ <laughs> เออพวกมันก็รอด้วยไหม โอเค ก็คือกูต้องตามกลับไปกู้ในน้ำใช่ไหม โอเค ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดดน้ำให้ สู่ความมืดว่าไกลโพ้น คือกด อ๋อ ไม่ทันได้เตรียมตัว อ่ะ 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 เอาของไปคืนฟอฟอร์ลอน เออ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  อ่าฟอร์ลอนเด้อเอาของมาคืนแล้วกันนะ นายอยู่ไหนอ่ะ อันนี้นิ้ว นี่ฟอร์ลอนอ้าวก็คืนให้กับนิ้ว
You did it!
นายทำมันได้ ฉันไม่รู้จะ
Begin to thank you enough.
เรื่องของคุณยังไง
What's your name?
ไงถึงจะสะสมนายชื่ออะไรฉันจะได้รู้จักจักเกี่ยวกับนาย
Name doesn't matter, because you're still not getting out of here.
ชื่อฉันไม่ สำคัญหรอก เพราะคุณยังต้องออกจากที่นี่ไม่ได้ไม่มีใครออกไปจะได้แต่
No one's getting out of here.
แล้วทำไมถึงทำมันล่ะทำไมต้อง
Then why'd you do it?
เสี่ยง ชีวิตนายแบบนั้น
Why risk your life like that?
I thought you deserved a chance to prove me wrong.
ฉันคิด ว่าคุณสมควรได้โอกาสที่จะพิสูจน์ว่าฉันผิด ขอให้โชคดีฟอรอน
Good luck, Fallon.
Yeah.
โอเค
Thanks. You too.
นายก็ด้วยกันขอบคุณนะนายก็เช่นกัน อู้หูตัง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  เอ๊ะแล้วที่ฉันทำมาให้ทั้งหมดฉันยังไม่ได้ขอตังค์เขาเลยนี่หว่า หรือว่าหรือว่าได้แล้ววะ เอาเอาเป็นว่าไปดีกว่า เออ ฉันต้องไปตรงไหนถึงจะเจอไอ้ สองพนอนั้นวะนะ อ้าวไอ้นี่ยังเป็น safe zone อยู่เหรอโอเคโอเค หาทางไปกัน หืม โอ้ยแถวนี้มีคนได้ช่วยขอความช่วยเหลือเต็มไปหมด อ๋อเปล่า ว่าเขาน่าจะเป็นคนขายของ
Hey, what are you looking for?
เฮ้ยหาอะไรอยู่อะ
Can use for a tourniquet.
ของที่พอจะได้
Sticks over this place.
ให้รัดห้ามเลือดได้อะเพราะ
Going to need plenty of them.
ไร้บุกมา ยึดมันอะ
That's something they do, see?
นี่คือสิ่งที่ทำมันทำเห็นไหมตัดแขน
Amputations.
ตัดขา
Rais gets a kick out of it.
ของ ชอบไร้เลยล่ะรู้ไหมว่าอันนั้น
Wondering how I fucker kept me locked in a cage for three weeks.
ไอ้ทะเลนั่นจับ ฉันขังกรงสามอาทิตย์ก็เลย ได้
I saw plenty.
เห็นเพียบเลย
Sometimes it was like he was experimenting.
บางทีก็เหมือนว่าจะทดลองอ ยู่ว่าจะตัดอะไรดีที่สุดมีดใหญ่ขวานใหญ่ปืนลูกซอง
See what would do the job best, you know? Machete, axe, shotgun, hell.
ให้ตายสิ
He took this one guy's leg off at the knee
มันเคย ตัดขาเหยื่อคนหนึ่งตรงเขา
and had Tahir
และให้ทาฮีจับ
time how long it took the poor bastard to bleed out.
เวลา เขาออก เลือดหมดตัวตายเมื่อไหร่ โอ้โห
It's a valid strategy.
ก็เป็นกลยุทธ์ที่ดี นะ
Kill an enemy?
ถ้าเราฆ่าศัตรูศัตรูก็ตายคนเดียวแต่ถ้าเราทำให้ศัตรูบาดเจ็บ
Well, that is one down. But you hurt an enemy. Then you've got the wounded guy out of the fight.
คนเจ็บก็จะสู้ไม่ ได้ แถมต้องให้คน อย่าง
Plus, it'll take
น้อยสอง คนดูแลเขา
two more people to take care of him.
ยิงปืน นัดเดียวได้สองสามตัว
Three, for the price of one.
There's value in sadism, I guess,
ความ ซาดิสของมันก็มีประโยชน์ เหมือนกัน
given the right circumstances.
สินะถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะ สม
Well, bet you're a lot of fun at parties.
คนคงชอบนายน่าดูเวลาได้นั้น แค่นี้เหรอ มาฟังเขาปรับทุกข์ ไป ทางดีๆมีไม่ไปฉันชอบไต่เขา เก็บกวาดเท่าไหร่มันก็ไม่โล่งสักทีเนาะ ย่ำกระหม่อม แมวไอ้ตดเหม็น โอ๊ยมีแต่ตัวตดเหม็น มึงจะปีนมายังไง ฮะ
What you looking for, pal?
ที่นี่มีคนมาขายของแล้วว่ะ เจอแหละ ตะขออยู่นี่นี่ อะ ทำภารกิจไปเรื่อยๆ โอเค อ่า เอาละสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน <laughs> วนรอบเบอร์แล้วแต่ก็ยังหาสองตัวนั้นไม่เจอ ไปละ Adios อืม ท้องทะเลนี่ดีจริง มันใช่เหรอวะมันแม่น้ำไม่ใช่เหรอ?